นะครับนักศึกษาชั่วโมงนี้นะฮะเราจะมาซ่อมนะครับเครื่องรับโทรทัศน์ สิบสี่ นิ้วนะครับยี่ห้อซันโยนะฮะนะ มาดูโครงสร้างมันก่อนโครงสร้างภายในก่อนก่อนนะครับนี่นะครับโอ้โหเป็นจอรุ่นเก่าแล้วนะครับนะ ประมาณสามสิบปีได้นะครับตัวนี้นะฮะ ผมสแกนรุ่นแรกๆเลยนะครับเนี่ย ใช้รุ่นแรกๆเลยรุ่นนี้จะทนมากเลยนะครับนะของยี่ห้อ ซันโยนะครับนะซันโย อ่านี่นะฮะอาการเสียของตัวนี้นะครับนะ อ่า อ่า ไฟมัน อ่าไฟมันเข้าเครื่องนะครับแต่แรงดันไฟที่เลี้ยงนะมันไฟที่ออกจากแหล่งจ่ายไฟนะ switching เนี่ยมันแรงดันออกมาน้อยนะครับ อ่า อ่าดูนะครับยี่ห้อซันโยนะครับนะทนมากเลยเรามาดูโครงสร้างภายในมันก่อนนะครับนะนี่ให้เด็กแกะมาเป่าฝุ่นแล้ว อ่าดูเนี่ยนะฮะคลาสสิกมากตัวนี้ทนมากนะครับนะตัวนี้ อ่าจอนี่ค่อนข้างจะบอร์ดนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อ่านี่นะฮะมี เอ วี ด้วยตัวนี้นะฮะ สามสิบปีได้นะตัวนี้นะครับนะอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ เอ วี หนึ่ง เอ วี สอง เอ้ยมี เอ วี กับอะไรฮะ มีหนึ่ง เอ วี นะครับเนี่ยมีเสียงกับมีภาพ เป็นโมโนนะครับนี่นะฮะ ดูนะครับนี่ โครงสร้างภายในมันเนี่ยบอร์ดรุ่นเก่าเลยนะครับเนี่ย มีสายระยงระยางหมดเลย จอนี้ทนมากเลยนะครับนะ เสีย <coughs> ค่อนข้างจะ ของญี่ปุ่นนะจะใช้ทนนะครับนี้นะครับเรามาดูนะฮะอันไหนครูใช้มิเตอร์เสียบไปแล้วนะครับนะปลั๊กไปแล้ว นะเสียบไฟไปแล้วนะครับเนี่ยต่อสายไปแล้วนะครับอ่าตอนนี้แต่ยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้เสียบสาย ground ตรงนี้นะครับ เสียบสาย ground ตรงนี้นะฮะอ่าตอนนี้ เรามาดูก่อนยังไม่เสียบปลั๊กเรามาดู อ่าโครงสร้างภายในมันก่อนนะครับอ่านี้จะใช้ อ่า แรงจ่ายไฟนะครับดูภาคแรงจ่ายไฟก่อนนะครับนี่นะไฟเข้ามาเนี่ยไดโอด bridge สี่ตัวนะเห็นไหมครับ ไดโอด bridge สี่ตัวนั้น นะฮะ สี่สี่ร้อยนี่จะใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัว switching นะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ ทนนะฮะ ซันโยนะครับยี่ห้อซันโย ซิงแต่ก่อนซันโยกับซิงเกอร์จะใช้ร่วมกัน นะฮะ นะครับเดี๋ยวนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาดูนะครับ อ่าเรามาดู สร้างภายในมันก่อนนะฮะนี่นะครับนะทรานซิสเตอร์ switching ใช้ทรานซิสเตอร์ switching แล้วก็จะมีนะฮะ วี อาร์ ปรับด้วยนะครับนะปรับนะครับปรับแรงดันไฟได้ ปรับแรงดันไฟได้นะครับ อ่า วี อาร์ ตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ๆนี้จะไม่มีแล้วนะครับนะใช้ใช้ เอ ซี หมดแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวนี้ อาการเสียมันก็คือนะมันมีไฟมานะครับแต่ไฟมันออกนะ นะออก นะไฟจาก B บวกนะครับออกประมาณ ไม่กี่โวลต์นะครับอ่า อ่าเราจะมีนะฮะนี่จะมีใช้ทรานซิสเตอร์นะครับเนี่ยจะใช้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ตอนนี้จะแปลกๆกับเขานะครับตัวนี้เนี่ย อ่าแรงดันค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแปลกๆเขา ข้างหลังเนี่ย นี่นะฮะ อ่าแล้วนะครับเห็น R สองตัวไหมครับเนี่ยอาการเสียของมันก็คือเนี่ย R เนี่ย R หลัก ร้อย เค นะครับนะ หลัก ร้อย เค นะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะ R มันขาดตัวหนึ่ง อ่าเนี่ยนะครับแกะออกมาดูแล้วนะครับนะกูเช็คแล้ว R มันขาดตัวหนึ่งแต่จะวัดไฟให้ดูว่าเออ มันเป็นลักษณะอาการนี้นะ อ่า อันนี้นะผ่านหม้อแปลงนะฮะหม้อแปลง switching นะครับนะครับผ่านไดโอด นะก็จะมีไดโอดอยู่นะครับไดโอดที่ออกมานะครับเห็นไหมครับเนี่ย อ่าแล้วก็ไปเลี้ยงนะครับอันนี้คือภาคแหล่งจ่ายไฟ ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ มีทรานซิสเตอร์ตัวนี้กับตัวนู้นตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่า อ่าทรานซิสเตอร์ตัวดำๆนะครับนะฮะ อ่า อ่ามันขาดอันนี้ อ่าแหล่งจ่ายไฟของมันนะครับหรือแหล่งจ่ายไฟออกไฟออกมาไม่เต็มที่ อ่าส่วนภาคอื่นๆนะนะฮะกูจะไปอธิบายนะครับนะ อันนี้เป็นภาคเสียงนะครับภาคเสียงภาค ภาคหอเอาพุตนะครับอ่านี่กูวัดไฟตรงขา C เลยนะครับ ใช้สายคีบมาเลยนะครับสายคีบเนี่ย คีบมาเลยนะครับ สีเวอร์นะครับสีเวอร์ ตัวนี้นะครับภาคกันอ่าภาคการทำงานต่างๆนั้นกูอธิบายไปแล้ว อ่าตอนนี้นะกูจะเสียบปลั๊กนะครับเราวัดไฟดูนะครับ ไฟที่ออกมานะครับ switching นะและอาการตัวต้านทาน ตัวต้านทานมันขาดนะครับขาดยืดค่ามันรู้สึกจะเป็นยืดค่านะครับนะ หนึ่งร้อยสิบ เค นะครับยืดค่า อ่า นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟดูนะครับใช้มิเตอร์วัดไฟดูนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเสียบนะครับอ่า ใช้ลบเสียบปุ๊บนะแล้วก็จะมาแล้วฮะเปิดสวิตช์ดูสิ นะครับไปดูเลย ไฟมันนะฮะค้างอยู่นะครับไฟมันค้างอยู่ ไฟมันค้างอยู่นะครับนี่นะครับนะร้อยกว่าโวลต์ ไฟ B บวกนะครับนะออกวัดจากขาสี่ของทรานซิสเตอร์นะครับเขาเอานะฮะ นะฮะตอนนี้ไฟมันมาแค่นะครับสิบกว่าโวลต์เอง สิบสองโวลต์เองนะครับอ่า อ่าตัวนี้มันขาดอยู่นะครับ ไฟมาแค่นี้นะฮะนะนี่ อ่าแล้วปิดสวิตช์นะครับเราปิดสวิตช์ไฟก็ยังนะฮะยังค้างอยู่นะครับนะถ้าปิดสวิตช์ถ้าถ้าเป็นเครื่องรับดีหรือโทรทัศน์ดีปุ๊บปิดสวิตช์ปุ๊บละปิดสวิตช์ปุ๊บนะไฟก็ต้องละ ตกออกมาใช่ไหมครับมันจะต้องฮะลดลงมานะครับนี้นะปิดสวิตช์แล้วนะครับ นะปิดสวิตช์ทางหน้าแล้วก็นะฮะยังไม่ลดเลยเห็นไหมครับนะ ลดก็คือลดช้านะครับตัวนี้ก็คือนะมันค้างอยู่ไฟมันค้างอยู่ ยิ่งสีสี่ร้อยนี่ค้างแน่นอนเลยนะครับสีสี่ร้อยนี่ค้าง นะฮะตอนนี้เรามาดูใต้พินนะครับเรามาดูใต้พินอยู่ นะครับไม่ลดเลยนะครับเห็นไหมฮะ ถอดปลั๊กเลยก็ได้นะครับถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กเลยก็ยังนะฮะมันต้องลดนะครับ ลดนะครับนี่นะ นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูใต้ปินดูนะครับ อ่านะครับนักศึกษานะครับเดี๋ยวครูจะวัดไฟให้ดูนะครับตอนนี้ อ่าเรามาอ่าหงายปินไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวปินแล้วนะครับนะปินการทำงานน้ำมันนะครับนะ พออยู่นี่นะครับนะเอาอยู่นี่นะฮะ วัดตัวขาสีนี่นะครับนะเมื่อกี้เราวัดตรงนี้ เรามาดูนะครับไล่ดูนะครับไล่ดูวงจรนะฮะ อ่า ซี สี่ร้อยอยู่นี่นะครับนะกูคีบสายนะครับกูคีบแดงดำไว้แล้วนะครับ อ่าคีบสายดำไว้แล้วนะครับนะคีบไว้กับมิเตอร์แล้ว นะฮะ เมื่อกี้เราถอดปลั๊กออกใช่ไหมครับดูที่เราวัดเอาสายเนี่ยนะฮะสายแดงวัดคอมที่ C ที่ถ้าโทรทัศน์มันใช้งานได้หรือปกติมันอะนะจะไม่มีแรงดันตกค่อมนะครับ C นะครับถ้ามันใช้งานได้หมด นะเพราะแรงดันไฟที่ตกค่อม C เนี่ยมันจะไป ถูกเลี้ยงวงจรทั้งหมดเลยอันนี้คือแล้ววงจรอ่ามันไม่ทำงานอยู่นะครับนะคือภาคอื่นมันไม่ทำงานอยู่คือมันโหลดอยู่ไอ้คือมันละไฟมันค้างอยู่นะครับนะตัวนี้คุณวัดไฟนี่ปุ๊บ นะวัดไฟก็จะมีละไฟค้างอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับตอนนี้เรามาดูซิ อ่า ซี สี่ร้อยปุ๊บนะ R ตัวต้านทานเมื่อกี้นะครับสองตัวนะครับหลัก ร้อย เค นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค สองตัวนะฮะ อ่านะ ซี สี่ร้อยไล่มานะไล่วงจรดูนะครับ อ่านี่ไฟบวกนะครับไฟตรงนี้มานะครับปื๊ดมาเนี่ย อ่าผ่านหม้อแปลง switching แล้วก็จะมาเลี้ยงขาแล้วฮะเข้าขา C อ่าเข้าขา C ของทรานซิสเตอร์ อ่าและอีกส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย R ตัวนี้นะครับนะ อ่า อ่าก็มาเข้าอะไรฮะ อ่าไฟนี่นะฮะเอาเนี่ย จากอะไรนะครับ B บวกมานี่ เปิดผ่านหม้อแปลงขดลวดนะครับผ่านหม้อแปลงปึ๊ด ในส่วนหนึ่งนะครับนะนี่มาเข้าขา C นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับนะมาเพื่อจะมาเลี้ยงวงจรนะฮะประเภทพันวิสมอสนะครับนะนี่ ผ่านตัวต้านทานนี่ฟึบนี่สองตัวนะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูนะ ตัวนี้แล้วก็มาแล้ว อีกตัวหนึ่งต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค สองตัวนะครับเดี๋ยวไฟตรงนี้มันไม่มานะครับ ไฟตรงนี้มันไม่ออกเดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูนะครับ อ่านะฮะตัวนี้ตัวต้านทานมันขาดอยู่นะฮะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะเสียบปลั๊กนะครับนะเสียบปลั๊ก อ่าเสียบปลั๊กฟืด ดูมิเตอร์นะครับเข็มยังไม่ขึ้นนะฮะ เสียบปลั๊ก อ่าตอนนี้เราวัดไฟนะครับอ่านี่ เราวัดไฟที่ C นะครับเราคอม C นะฮะ ถือสี่ร้อยนะครับนี่ก็คือละไฟเข้ามาแล้วนะครับนะ อ่าวัดฟึบอ่าเรามาดูเข็มมิเตอร์ อ่าวัดตรงนี้แล้วครับเราดูเข็มมิเตอร์นะครับได้ประมาณนะฮะ อ่าตั้งพันนะครับสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยโวลต์ อ่าตอนนี้แล้วก็ไล่มาอ่าผ่านมาตรงนี้ อ่าผ่านมาตรงนี้ อ่า อันนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะไฟมาอยู่นะครับไฟตรงนี้มาอยู่ นะครับไฟตรงนี้มาอยู่นะครับ ดูมิเตอร์นะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะฮะอ่า ดูจุดนี้นะครับอ่า อ่า จุดนี้นะฮะ นี่นะครับนะจุดนี้นะครับ เราจะมาผ่าน R ตัวนี้นะครับนะ ผ่าน R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะครับ R ละ สามสองศูนย์นะครับสามสองศูนย์แล้วก็จะไปละ R สามสองศูนย์นะครับ อ่าแล้วมาดูเข็มมิเตอร์นะครับ อ่าตอนนี้นะฮะจิ้มมาตรงนี้นะครับนะก่อนมานะฮะอ่าดูนะครับ ไฟแล้วฮะ อ่าสามร้อยโวลต์ นะยังอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวกูจะจิ้มอีกอันนึงนะครับผ่านมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาบนนะครับ อันนี้ขึ้นมาบนแล้วนะครับดูเข็มมิเตอร์นะครับนะลงเลยเห็นไหมครับเนี่ย อ่านี่ขึ้นมาบนแล้วนะครับ เห็นไหมครับนะอ่าขาดนะครับนะ ขาดตัวนี้นะครับนะนี่จิ้มบนนะครับอ่าดูเข็มมิเตอร์ อ่าปึ๊บอ่าจิ้มล่างนะครับจิ้มล่าง นี่นะฮะ อ่า อ่าวิธีเช็คไฟนะอันนี้เป็นกาวร้อนอยู่นะครับนะเป็นกาวร้อนอยู่นะฮะ จิ้มล่างนะครับนะอ่าตัวนี้ขาด นะครับนี่เราต้องเทียบแล้วฮะเมื่อกี้นะเรามาวัดขาทรานซิสเตอร์นะครับเราต้องเทียบกาวเย็นใช่ไหมครับนะ เมื่อกี้วัดกาวร้อนอยู่มาเทียบกาวเย็นนะครับนะกาวเย็น กาวคือกาวตัวแท่นนะครับต่อตัวตัวถังเครื่องนะครับนะนี่นะครับ ออกมานี่นะครับนี่แค่นี้เอง นะเอาแล้วถอดปลั๊กปุ๊บถอดปลั๊กก็ยังนะฮะไฟก็ยังนะค้างอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวจะถอดปลั๊กให้ดูนะครับถอดปลั๊กปุ๊บไฟก็ยังนะ ยังค้างอยู่นะครับถอดปลั๊กนะฮะ ปลั๊กปุ๊บไฟก็ยังไรฮะ ยังค้างอยู่เลยนะ เราวัดตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ไฟก็ยังไรฮะ ไฟยังค้างอยู่นะครับ อ่าส่วน ซี สี่ร้อย นะครับนะ ซี สี่ร้อย อ่า ซี สี่ร้อย ปุ๊บเราก็ต้องละกาวแล้วฮะกาวร้อนใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ละมาคีบ อ่าไฟ ซี สี่ร้อย ก็ยังละฮะ ยังค้างอยู่นะครับอ่า ก็ใช้ดำนะฮะมาคีบกาวร้อนนะครับ อ่า คีบนี้นะครับ อ่าสามมิเตอร์คีบนี้แล้วละวัดกาวร้อน ปุ๊บนะ วัดที่นี่นะฮะนะเห็นไหมครับเนี่ย เต็มสเกลนะฮะมันยังค้างอยู่นะครับถอดปลั๊กแล้วนะครับ ยังค้างอยู่มันค่อยๆลงมาเนี่ย ถ้ามันเป็นทีวีดีนะฮะแต่ทีวีใช้ได้เนี่ย มันจะไม่มีไฟค้างอยู่นะครับเนี่ยไฟยังค้างอยู่เลยนะครับ อ่านี่คือกาวร้อนนะครับนักศึกษานะครับแยกกันนะครับ อ่า กาวร้อนกาวเย็นนี่ครูสอนไปแล้วเนาะนะครับนี่นะฮะภาค switching ตัวนี้นะครับไอ้ส่วนนี้นะครับชุดนี้ทั้งหมดนะครับนะฮะ ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย นักศึกษาเนี่ยเส้นปะเนี่ยเป็นกาวร้อนทั้งหมดเลยนะครับ อ่าถ้าผ่าน C filter มานะฮะ ผ่านไดโอดและ C filter มาจะเป็นกาวร้อน อ่ากาวเย็นคือละไอ้ส่วนที่ละออกจากละฮะ ออกจากหม้อแปลง switching เป็นกาวเย็นอ่าจะวัดกาวเย็นต้องละ นี่มันแตะแล้วครับแตะตัวถังนะครับ อาศัยปากคีบนะมาแตะตัวถังตัวถังไหนก็ได้ นะมาคีบนี่ก็ได้นะครับนะคีบตัวถังนี้ อ่านี่คือกาวแล้วฮะกาวเย็น อ่าไฟก็ยังแล้ว อ่าวัดเนี่ยยังค้างอยู่นะครับ อ่าวัดเนี่ยยังค้างอยู่นะครับนี่ ยังค้างอยู่นะฮะเราตั้งสองร้อยห้าสิบโวลต์ ตั้งห้าสิบโวลต์ดีกว่า อ่ามีไฟค้างอยู่นะครับอ่ามันค่อยๆแล้วฮะ อ่านะครับนักศึกษานะฮะอ่าในนี้เด็กได้อ่าถอดอุปกรณ์มาแล้วนะครับถอดตัวต้านทานสองตัวเมื่อกี้นะครับอ่าร้อย ยี่สิบ เค นะครับนะสองตัวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อ่าเนี่ยไฟจากนะไฟเดี๋ยวที่ไฟ B บวกใช่ไหมครับเข้ามาเนี่ย อ่ามาเข้าผ่านขดลวดมาปุ๊บเข้าขา C อีกส่วนหนึ่งก็จะไปเรียกเป็น เป็นวงจรผลิตพันวินมอสใช่ไหมครับนะตัวนี้นะฮะ อ่าถอดมาแล้วนะครับสองตัวสอนอนุกรมกัน อ่า ร้อยยี่สิบ เค นะครับอ่าตัวนี้เมื่อกี้ที่ร้อนไฟมันไม่มาใช่ไหมครับอ่าทีนี้เด็กได้ถอดมาแล้วนะครับ อ่ากว่าจะถอดได้ก็โอ้พักงะ นะครับดูหน้าตาหล่อๆของเขานะ อ่าตอนนี้เรามาดูนะครับนะถอดออกมานะครับร้อยนะร้อยยี่สิบ เค นะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ประมาณร้อยกว่า เค นะครับอ่าวิดีโอจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวจะให้เด็กวัดเปรียบเทียบดูนะครับนะอ่าตัวนี้มันดีอยู่นะครับนะนี่ค่ายืดนะครับนะนี่กูใช้สายคีบนะครับนะสายคีบ อ่าแล้วตั้งโอห์มมิเตอร์นะครับอ่าตั้ง R ละ สิบ เค นะครับอ่าตัวนี้อ่า อ่าวัดอ่า zero โอห์มสินะ zero โอห์มนะครับ ไปใกล้ๆตรงนี้หน่อยมันก็ได้เห็นมิเตอร์ด้วยนะครับ zero โอห์ม อ่า zero โอห์มปุ๊บอ่า zero โอห์มนะครับในประมาณนี้นะครับตั้ง zero โอห์มละ zero โอห์มนะฮะอ่า อ่ามาวัดนะครับนะตัวนี้นะครับ ร้อยยี่สิบ เค นะครับอ่าเราคีบแล้วนะครับนะคีบปุ๊บนะดูเข็มมิเตอร์นะครับ อ่าขึ้นประมาณขนาดนี้นะครับนะ ตั้งคูณสิบใช่ไหมครับ คูณสิบ เค นะครับ อ่าซูมมานะครับอ่าดูเข็มมิเตอร์นะครับนะร้อยกว่า K ใช่ไหมครับนะ อ่าร้อยกว่า K นะครับตัวนี้ตัวดีอยู่นะครับอ่ามาดูที่ตัวที่มันละฮะอ่าตัวที่มันยืดนะครับอ่ายืด อ่า เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าเปลี่ยนมาใส่ตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ที่มันนะฮะไฟมันไม่ออกนะ อ่านี่นะครับอ่าขีบแล้วนะครับ อ่าค่าเท่ากันนะครับตัวนี้นะฮะร้อยกว่า K นะครับ อ่าประมาณ ร้อยยี่สิบ เค นะครับ อ่าเรามาดูซินะครับ มาดูตั้ง R คูณสิบนะครับนี่ นี่นะครับยืดเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเมกเลยนะครับนะสิบคูณร้อยก็แล้วฮะ นะก็ประมาณนะประมาณเมกกว่านะครับนี่ยืดไปเลยนะครับ อ่า สับเราเห็นนะครับอ่าสลับมาตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเห็นนะครับ อ่าดูไกลๆนะครับอ่าสลับมาตัวนี้ อ่านี่ก็คือนะฮะอาการเสียของนะครับ ตัวนี้นะฮะอันนี้วัดให้เห็นเห็นเลยนะครับว่าเออ อ่านี่คือส่วนมากจะเสียบ่อยนะครับนะ อ่าเนี่ยนะครับอ่า ตัวขาด อ่าตัวที่มันค่ายืดเปลี่ยนไปค่าที่ยืด อ่าส่วนมากนะครับพบบ่อยนะครับถ้าไฟนะฮะ switching ไฟ นะไฟไม่ไฟ B บวกไม่เต็มมาไม่ครบหรือมาไม่เต็มที่นะครับนะคือส่วนมาก R นี้ยืดนะครับพบบ่อยมาก อ่าสังเกตได้ไงครับละ C มันจะนะไฟตัวนี้นะฮะวัดไฟมันจะค้างอยู่นะครับ ไฟไฟ จาก C สี่ร้อย ไฟจะค้างอยู่นะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้นักศึกษาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่าคำทานนะครับเปลี่ยนตัวหนึ่งนะฮะ นะครับอันนี้นะฮะนะเมื่อกี้ให้นักศึกษาใส่ตัวทานไปตัวแล้วนะครับ นี่เรามาดูนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะอ่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค ที่มันยืดค่านะ ตัวนี้นะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ยืดค่าเนี่ยนี่ให้มันไปหานะครับไปหาอุปกรณ์หาต้นทานมาเนี่ยนะก็ไปหาในแผนกนะ ตะเวนหาตะเวนหาบอกมีร้อย เค อ่าร้อย เค อ่าหาไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เค มันจะไปซื้อข้างนอกออกไม่ต้องไปซื้อหรอกนะเราก็ไปหามาอีกแล้วเอามาอนุกรมกันมาหาอีกตัวนึง ยี่สิบ เค เอา ยี่สิบ เค มาอนุกรมกัน นะก็จะใช้นะครับนะสองตัวเนี่ยนะครับนะสองตัวเนี่ย อนุกรมกันนะครับนะอนุกรมแล้วเธอก็อ่ะเธอจับบิดจากที่คุณบอกเมื่อกี้นะครับนะจับบิด อ่ามาใกล้ๆที่ อ่าก็คือแล้วอนุกรมกันนะครับอ่าก็จับบิดเลยปึ๊บ อ่า อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะจับบิด อ่าจับนะฮะบิดซ้ายบิดขวานะฮะจับบิดมันจะจับในข้องนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าจับบิดอย่างนี้แหละอ่าจับบิดเสร็จปุ๊บนะอ่าพอแล้วนะครับนี่แล้วก็นะฮะบิดอย่างนี้ได้แล้วนะครับนะเมื่อกี้บอกกันไปแล้วนะครับบิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็บัตรจีนะครับอ่าบัตรจี อ่าก็มาบัตรจีนะฮะมันบิดไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับนะเอาบัตรจีนะอย่าเป็น อย่าให้นะอย่าให้มันน่าเกลียดมากนะ อ่านะฮะเดี๋ยวบัตรจีนะครับ อ่ามันไม่ค่อยเป็นแล้วนะครับดูนั่นเห็นไหม สั่นใหญ่เลยนะ อ่า อ่าบัตรจีเสร็จปุ๊บอ่าบัตรจีแล้วนะครับอ่าอยู่ไหมนะนะ เนี่ยไม่อยู่เนี่ยบัตรจีอีก อ่าจีลงไปนี่เอออย่างนี้นะจับเออเนี่ยปล่อยอ่าปล่อยปุ๊บอ่าบัตรจีอยู่แล้ว อ่าเงิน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 มานะนะครับตอนนี้อ่าแล้วก็มิเตอร์มาวัดนะครับวัดเนี่ยนะฮะอ่าก็คือเอา หนึ่งร้อย เค มาฮะ มาอนุกรมกับ ยี่สิบ เค ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เค ละ นะ อ่ะตอนนี้มาวัดดูนะครับอ่าคีบ อ่าปากคีบนี่ไง อ่าแดงดำนี่นะครับอ่าคีบดูปุ๊บนะแต่ประมาณร้อยกว่าเคละ อ่าใกล้เคียงกันนะแล้วก็มาใส่นะครับนะ อ่า อ่านะร้อยกว่า เค นะครับนะเดี๋ยวเราก็มาใส่นะครับใส่ที่ปิ้น นะครับอ่าเดี๋ยวให้ไปใส่นะครับอ่าเดี๋ยวให้เด็กใส่ดู อ่าเดี๋ยวก็ใส่นี่นะครับอ่าในตัดตัดตรงปลายนะก่อนนะมาใส่ตรงนี้นะครับคอมตรงนี้นะ อ่าคือแทนตรงนี้นะครับนะร้อยยี่สิบ เค อ่ารักษาเวลาเธอจะใส่นะครับคือให้ประมาณนะนี่มันเป็น อ่าตัวต้านทานนะฮะนะคาร์บอนธรรมดานะครับนะไม่ใช่ไววาว อ่าถ้าเป็นแบบไววาวนะจะไปใส่คาร์บอนนี้ไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้ประมาณครึ่งวัตต์นะครับ อนุกรมเราก็อนุกรมให้วัตต์มันเท่ากันด้วยนะครับนะ อ่า อ่าแล้วก็มาใส่นะฮะบัตรจี นะครับอันนี้นะฮะให้นักศึกษาเปลี่ยนตัวต้านทานไปแล้วนะครับนะเมื่อกี้เราจับอนุกรมกันนะครับนะ ร้อย เค กับ ยี่สิบ เค มาอนุกรมกัน อ่าอันนี้เรามาเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับนะใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาวัดไฟดูที่นะครับนะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวกูคีบนะครับนะ กาวร้อนนะครับคีบ อ่าคีบสายลงไปแล้วนะครับนะนี่คือตั้งพันโวลต์นะครับตั้งพันโวลต์ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กตอนนี้มันมีภาพมาแล้วนะครับนะนี่จะวัดครูจะวัดไฟให้ดูนะครับนักศึกษา อ่าแต่จริงๆถ้าสมมติว่ามันติดแล้วก็คือไม่ต้องไปวัดแล้วนะครับไฟนะฮะนะกาวจริงกาวร้อนเนี่ยมันอันตรายนะครับแต่จะวัดให้ดูว่าเออที่เปลี่ยนตัวต้านทานเมื่อกี้ไปเนี่ยนะ แรงดันไฟต้องมีมาลักษณะนี้ นะครับอันนี้ อ่านะครับเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับนะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ อ่านี่เสียบปลั๊กแล้วนะครับอ่าปึ๊บ อ่าปึ๊บอ่าสตาร์ทแล้วนะครับตอนนี้ อ่า อ่าเรามาดูนะฮะเดี๋ยวมาวัดไฟดูนะครับดูภาพหน้าจอมีมาแล้วนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวนี้มันจะจับความหน่อยจะดูนั่นหน่อยนะครับอ่า ในภาพหน้าจอมาแล้วนะครับอ่า นี่นะฮะทีวีนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ เราก็มาวัดไฟดูสินะครับไฟสามร้อย ที่คุณบอกว่านะครับนะวัดคอมสีสามร้อยแต่เมื่อกี้ที่ไฟมันค้างอยู่ใช่ไหมครับนะไฟมันค้างอยู่เนี่ย วัดคอมสีสามร้อยเนี่ย ไอ้สีสี่ร้อยนะครับนะวัดปุ๊บนะเนี่ยมีไฟอยู่นะฮะ นี่นะครับอ่านักศึกษาถอดปลั๊กนะครับเธอถอดปลั๊กเลยนะครับให้เธอถอดปลั๊กนะฮะ ถอดปลั๊กปุ๊บ อ่าเราดูนะครับนี่คือถ้ามันดีนะนะมันจะไม่มีแรงดันไฟตกข้องอ่าตกข้อม C ใช่ไหมครับนะไฟมันจะละฮะ อ่าไฟมันจะละฮะ drop ลงหมดเลยนะครับเกิดเป็นศูนย์โวลต์เลยนะครับ นี่คือนะฮะวิธีเธอนักศึกษานะครับประสบการณ์นี่สำคัญที่สุดก็คือ อ่าถ้านะครับนะถ้านะทีวีเครื่องไหนที่เรามาซ่อมเนี่ย นะถ้าไฟมันค้างนะครับไฟ C สี่ร้อยมันค้างเนี่ยนักศึกษานะครับนะ มุ่งไปเลยครับ switching เลย นะครับไฟค้างไม่ได้นะครับคือถ้าของดีเนี่ยไฟจะไม่ตกค้างอยู่ นะไฟมันนะมันจะเป็นเกือบศูนย์โวลต์เลยนะครับนะเนี่ย ดับลงไปเลยนะครับนะ อ่าอ่าเอาใหม่นะเสียบใหม่นะครับนะเสียบใหม่ปุ๊บนะดูนะครับ เสียบปุ๊บนี่นะครับ อ่านี่นะฮะไฟมานะครับ อ่ามีภาพนะครับมีภาพหน้าจอ อ่ามีภาพหน้าจอ อ่าอ่าไปดูนี่มีภาพหน้าจอใช่ไหมครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่า อ่านะครับอ่าซูมให้เห็นหน่อยฮะอ่าถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก ปึ๊บโน่นเห็นไหมครับ หายไปเลยนี่ นี่คือลักษณะอาการนะฮะทีวี ที่ลักษณะปกติของมัน ไฟที่ตกคร่อม C เนี่ยจะถูกใช้ไปเลยนะครับแต่ถ้ามันค้างเมื่อไหร่นะ C ไฟค้างเนี่ยนะเธอไปเช็คภาค supply เลยนะครับ เหมือนอย่างที่ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนตัวต้านทานนะตัวต้านทานมัน ยืดค่าใช่ไหมครับอ่ะเสียบปลั๊กนะครับอ่ะเรามาวัดไฟดูสิตัวต้านทานเมื่อกี้นะครับอ่า นี่ไฟมาแล้วนะครับนะไฟมาแล้วนะวัด คอม C สี่ร้อยในกาวร้อนนะครับไม่ใช่กาวเย็นนะ นะนะปึ๊บนะอ่า อ่าเมื่อกี้ไฟก็มาไล่มานี่นี่เห็นไหม อ่าวงจรนี่นะครับไล่มานะฮะ อ่าไล่มาปื๊ดนี่ นี่มานี่นะฮะผ่านขดลวดเข้าแล้วขา C ของทรานซิสเตอร์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็มาแยกเป็นอ่าจะผ่านตัวต้านทานนะครับหลักร้อย K สองตัวมาแล้วอนุกรมกัน นะอนุกรมกัน อ่าเมื่อกี้เราวัดไฟตรงนี้ใช่ไหมครับนะวัดไฟตรงนี้นะฮะ อ่าไฟตรงนี้นะครับอ่า อ่ามาไหมนะครับอ่ามา อ่าเดี๋ยวที่เอาไปตรง นะครับเอามานะครับอ่าแล้วก็ละฮะนะคอมจากนี้มาไหมครับเนี่ยเมื่อกี้มันไม่มาใช่ไหมครับ อ่าคอมตรงนี้นะครับเอามาไหมครับ นี่มา นี่เห็นไหมฮะ อ่านี่ก็คืออะไรฮะนะระดับไฟปกติของมันมันก็จะไปผ่านแล้วฮะ R นะฮะสองตัวเนี่ยต่ออนุกรมกันอยู่ อ่าทีนี้เราวัดไฟนะฮะนะไฟที่ออกจากขา อ่าออกจากหม้อแปลง switching ตัวนะครับออกจากหม้อแปลง switching นี้ที่ก็คือเรียกว่าไฟ B บวกเนี่ยไฟ B บวกนี้จะเป็นกาวนะครับนะจะเป็นกาว กาวเย็นใช่ไหมครับนะนี่กาวร้อนนะครับกาวเย็นต้องมาละฮะ อ่าต้องมาคีบแล้วครับอ่ากาวเย็นก็คือฮะ อ่าคีบตัวถังนี่นะครับอ่าหรือจะคีบที่แล้วฮะ อ่าส่วนมากกูจะคีบที่แล้วครับนี่นะครับนะ อ่าตรงนี้นะครับตรง กาวหลอดภาพนะครับอันนี้คุณมาคีบที่แล้วแผงที่ซิงของไทเตอร์ของเอา อ่าตอนนี้เราวัดไฟดูที่เนี่ยไฟที่ออกจากแล้วครับ อ่าเราสลับ นะ มิเตอร์เปลี่ยนย่านวัดนะครับนะวัดไฟที่ขาแล้ว ขา C เนี่ย อ่านี่คือไฟ B บวกนะครับอ่าไฟ B บวก นะฮะ อ่า อ่า สองร้อยกว่าโวลต์นะครับ อ่า อ่าต่อมาคอมที่ C ดีกว่านะครับนะคอมที่ C นะคอมที่ C ไฟที่ยังทานเจอมาแล้วแต่ว่าคอมที่ C ดีกว่านะครับนะเพราะมันจะผ่านขดลวดนะครับ คอมที่ C แล้วสี่ร้อยหกสิบโวลต์นะครับเนี่ยเรียกว่าไฟ B บวก อ่าเมื่อกี้ไฟมาแล้วนะครับนะครับนี่นะครับคอมที่ C ตัวนี้ อ่าสี่ร้อยสิบโวลต์นะครับเรามาดูมิเตอร์นะครับ อ่าขึ้นประมาณละฮะร้อยกว่าโวลต์นะครับ อ่าร้อยยี่สิบห้าโวลต์ นี่นะฮะอ่า นี่ก็คือลักษณะอาการเสียของตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน เสียนะฮะอ่าเราก็มาดูนะครับเดี๋ยวมาดู เรามาดูนะครับเรามาดูที่เราเปลี่ยนไปนะครับเมื่อกี้นะครับ อ่าที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะฮะ เอาเห็นไหมเนี่ย นะนี่นะครับนะที่นักศึกษาเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะฮะสองตัวเนี่ย อ่าอนุกรมกันอยู่นะครับนั่น อ่าดูนะฮะ อ่า อ่านะครับอ่านี่จะเห็นชัดเจนกว่าเนาะ อ่านี่นะครับนะที่เราเปลี่ยนไปนะครับนะ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะฮะขาดไปตัวหนึ่ง อ่านี่แต่ครูก็แปลงดัดแปลงเอานะครับนะใช้อาอนุกรมกัน สองตัว หนึ่งร้อย เค กับ ยี่สิบ เค นะครับนะนี่ อ่านี่ก็คือนักศึกษานะฮะอ่าเธอก็ วิธีการวัดไฟบางครั้งนะครับนะก็อยากจะนะให้นักศึกษาได้นะส่วนมากคือถ้าว่า ไฟส่วนมากครูไม่ค่อยได้วัดนะครับเวลาซ่อมนะครับก็คือละเช็คเช็คอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเช็คคร่าวๆส่วนมากก็จะวัดในวงจร แต่นี้นะวัดในวงจรแต่นี้คือละค่อนข้างจะ ให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนสักหน่อยหนึ่งนะครับในในกรณีที่ ไฟแหล่งจ่ายไฟนี้มันมามาผิดปกติหรือมาน้อยปกตินะครับ ถ้า R ขาดอย่างเงี้ยนะ R ขาดอย่างนี้ปุ๊บก็เปลี่ยนก็ใช้ได้ละนะครับแต่นี่คือต้องการให้ดูว่าในกรณีที่ว่านะครับ ในกรณีที่ว่าให้มัน ให้มันนะฮะ แสดงเป็นขั้นเป็นตอนเผื่อเผื่อจะใช้สอนนะครับนี้อ่ะวันนี้ก็ครูก็เอาไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ